หรือว่าเผยแพร่ให้นักเรียนได้รับรู้รับชมรับทราบเกี่ยวกับโครงงานที่ได้รับ หมายถึงว่าได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับเขตพื้นที่การศึกษานะคะ อันนี้เป็นโครงงานลักษณะโครงงานก็คือเป็นโครงงานประดิษฐ์คิดค้นสิ่งใหม่เกิดขึ้นมานะคะ เป็นโครงงานเป็นเครื่องช่วยคำนวณหรมและครน ซึ่งนักเรียนที่จะทำโครงงานหรือว่าเข้าไปเสนอโครงงานในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ก็เป็นนักเรียนในระดับมัธยมมัธยมศึกษาตอนต้น ก็เป็นระดับชั้นม สอง นะคะ วันนี้เขาจะมานำเสนอให้นักเรียนหรือว่าเป็นการเผยแพร่นักเรียนได้รับทราบรับชม เกี่ยวกับเครื่องคำนวณชื่อเครื่องช่วยคำนวณนี้นะคะอ้าวเชิญค่ะ สวัสดีครับไหม
สวัสดีครับ พวกผมจะมา นำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์ เรื่องเครื่องช่วยคำนวณหรมและกรนครับ ซึ่งมีผู้จัดทำดังนี้ครับ
เดินออกไปข้างหน้านี่
หนึ่ง เด็กชายเอกราชชัยหงษ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
เดี๋ยวบังนาเย็บไป เย็บไปบังเขาอะไรในคลิปไปยับ
สอง เด็กชายลิขิตรัตนเพชรชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองและกับผมเด็กชายรัฐพลดวงสาบลชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองสวัสดีครับ ความเป็นมา ที่ ความเป็นมาและความสำคัญนะครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ ในปัจจุบัน
อย่าขำเขา
มีการคิดประดิษฐ์สิ่งต่างๆที่ช่วยประโยชน์ในสังคมมากมายนะครับ คณิตศาสตร์ก็เป็น เครื่องมือในการช่วยคำนวณและหาค่าต่างๆ
แม่งนาจะฟ้อง สายนาจะฟ้องบางนา
และช่วยใน การศึกษา วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ตลอดจน ศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ คณิตศาสตร์จึงมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตและพัฒนา ชีวิตให้ดีขึ้นนะครับ ผม ผม ผมคิดว่าการสร้างสิ่งประดิษฐ์ในวิชาคณิตศาสตร์ เป็นสิ่งที่ดี ช่วยในการหาค่าต่างๆนะครับ ผมจึงคิดจัดทำโครงงานคณิตศาสตร์ เรื่องเครื่องช่วยคำนวณหรมและครนครับ ของ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ หนึ่ง ได้ทำเครื่องช่วยคำนวณหรมและครน
เครื่อง มือสี่แม่เครื่อง
สอง ได้ฝึก ทักษะในการ ทำเครื่องช่วยคำนวณหรมและครน สาม ได้ให้นักเรียน เข้ารู้และเข้าใจ ในการหาหอรมอและกรนครับ
เอาเอกสารที่เกี่ยวข้องหนึ่งแนวคิดทฤษฎีเรียนรู้แบบโครงงานคือการสอนคณิตศาสตร์ประสบผลสำเร็จเป็นแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับ การเรียนรู้โดยผ่านการสืบค้นข้อมูลโดยมีครูเป็นผู้ชี้แนะ สอง ความหมายของการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นกิจกรรมที่ผู้สอนเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนการสอน โดยอาศัยทักษะกระบวนการและวิธีทางวิทยาศาสตร์ภายใต้การชี้แนะของครูผู้สอนและมีการนำเสนอผลงานในรูปแบบต่างๆ สาม หลักการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นกิจกรรมที่นักเรียนเป็นผู้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง และเป็นการมุ่งฝึกให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง และแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง สี่ จุดมุ่งหมายของการเรียนรู้แบบโครงงาน หนึ่ง เพื่อจัดเนื้อหาสาระและกิจกรรมที่สอดคล้องกับความสนใจของผู้เรียน สอง เพื่อให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนการสอน สาม เพื่อฝึกนักเรียน ให้มีกระบวนการคิดและการประยุกต์ มาใช้ในการแก้ไขปัญหา ห้า ความสำคัญของประโยชน์ ของการเรียนรู้แบบโครงงาน ผู้เรียนได้พัฒนาการเรียนรู้โดยเกิดจากการเรียนรู้ด้วยตนเอง สอง เสริมการคิดและการประยุกต์ของนักเรียน สาม ผู้เรียนสามารถใช้ทำงานแบบ เป็นกลุ่มหรือร่วมกับ
คณะผู้จัดทำได้ ทำโครงงานเรื่องเครื่องช่วยคำนวณหรมและกรน ในครั้งนี้ผู้จัดทำได้ดำเนินการ หนึ่งวัสดุและอุปกรณ์ มีดังนี้ กระดาษชาร์ปแข็งหนาสองมิลลิเมตร กรรไกร และคัตเตอร์ไม้บรรทัด ตลับเมตร เชือกกาวตาช้างและกาวลาเท็กซ์ เหล็กเส้นลูกปิงปองและลูกแก้ว ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนที่หนึ่ง ออกแบบ เครื่องช่วยคำนวณหรมและกรนลงบนกระดาษ เอ สี่ แล้วทำเครื่อง ขึ้น ขั้นตอนที่สองทดลองใช้เครื่อง ว่าได้ผลดีหรือไม่ สาม หาประสิทธิภาพของ เครื่องช่วยคำนวณหรมและกรน การรวบรวมข้อมูล การรวบรวมข้อมูลคือแบบประเมิน แบบมาตราส่วน ประมาณค่าห้าระดับ สถานที่การเก็บรวบรวมข้อมูลได้แก่ โรงเรียนต่างๆ กลุ่มตัวอย่างคือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับสี่ ของโรงเรียนต่างๆ การวิเคราะห์ข้อมูล นำแบบประเมินที่ได้มาตรวจสอบ ความถูกต้องเหมาะสมและคำนวณค่าเฉลี่ยเทียบกับเกณฑ์สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล สถิติที่ใช้คือค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน
ครับในวันนี้นะครับ ผมก็จะสาสาธิตในการหาหอรมอและกรนให้ดูนะครับ และก็ยกตัวอย่างจำนวนเครื่องของเรานี้มีข้อจำกัดว่า ต้องมีสามารถต้องมีตัวประกอบเฉพาะเพียงสอง สาม และห้านะครับ ลูกแก้วเล็กนี้แทนจำนวนสองนะครับ ลูกแก้วขนาดกลางนี้แทนจำนวนสามและลูกขนาดใหญ่นี้แทนจำนวนห้านะครับ เราก็ยกตัวอย่าง เช่นเราเอาสามสิบกับเก้าสิบมาแยกตัวประกอบครับสามสิบนี่ก็แยกตัวประกอบได้สองคูณสามคูณห้าครับเก้าสิบนี้แยกตัวประกอบได้
เขียนไหมเขียนบนกระดานไหมอย่าไปบังมูไหมล่ะครับ เออถ้าเขาหันหน้าหามูเลยย้อนลงไปกับว่านี่แม่มันเป็นย้อนเอาแต่ย้อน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 อยู่เอแบบสอบถามทุกคนทุกแผ่นคนละหนึ่งแผ่นค่ะเอาไปค่ะเอาไปอ้าวทำทุกแผ่นใครไม่ได้ก็ เป็นไร นี่เนี่ยเอาดิ ใส่ปากกา ไม่ได้เหรอคะ เอาลูกอ่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นนักเรียนตัวแทนของห้องมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่วันนี้จะมากล่าวความรู้สึกเกี่ยวกับโครงงานเรื่องเครื่องช่วยคำนวณหรมและครนค่ะ เครื่องมือชนิดนี้เป็นเครื่องมือที่ดี สามารถทำ สามารถทำความเข้าใจได้ง่าย และเข้าใจในการหาหรมและครนง่ายยิ่งขึ้นค่ะ และขอขอบคุณคณะผู้จัดทำที่มาให้ความรู้และเผยแผ่แก่พวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อยเนี่ย